สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องนี่ครับพี่น้อง โรงเรียนบ้านกระบูน ตำบลเหล่าแดงนะครับเนาะอำเภอดอนมดแดงพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี้เขาเรียนอยู่เดชอุดมนะพี่น้องเนาะ ระยะทางประมาณแปดสิบกว่ากิโลพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง มามาเบิ่งสถานที่โอ้ยกว้างขวางคักพี่น้อง นี่ เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิรายงานให้พี่น้องเบิ่งครับสถานที่เป็นอย่างไรนี่ครับ สะดวกสบายบอเหมือนเดิมครับเช่นเคยสถานที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กว้างขวางพี่น้องมื้อนี้จู้คนได้ประมาณห้าพันถึงแปดพันแหละพี่น้อง ไม่ต้องห่วงเลยครับนี่ ผมเลยสอบถามเบิ่งเลยพี่น้องคืนนี้บัตรราคาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะพี่น้องเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสถานที่ โอเคครับพี่น้อง ส่วนทีมงานเท่ากับรถบัสมาคันหนึ่งเลยพี่น้อง นี่ครับวางอยู่วางเศร้าวางรับวางนอนกันนะสิประมาณนี้พี่น้อง ห้องน้ำห้องท่าก็น่าจะเป็นของโรงเรียน นี่ครับ ตัวนี้บรรยากาศทั้งหลังเวทีตัวนี้พี่น้องเนาะตัวนี้น่าเป็นหลังเวที น่าจะหันหน้าไปทั้งพีครับเฉียงไปทั้งพี นี่ครับพี่น้อง เป็นงานบุญประจำปีพี่น้องบุญพระเวท เนาะ นี่ เทศมหาชาติบุญพระเวทเทศมหาชาติบุญประจำปีบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่พี่น้อง ปกติเพิ่นอยู่ในวัดพุ่นนะครับงานเพิ่นจัดในวัดครับแต่สถานที่มันแคบครับพี่น้อง มันสถานที่บ่เพียงพอคนเพิ่นเลยย้ายมาตั้งเวทีหมอลำอยู่อัน โรงเรียนเท่านี้นะครับนี่ครับ โอ้ฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อนเลยครับตอนนี้ แดดดีขนาดเลย มาทางอุบลนี่ครับแดดดีครับนี่ครับพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องเมื่อคืนนี่พี่น้องได้เห็นตามสื่อต่างๆบ่ สถานที่อัญญะคนครับ แน่นแป๊ด หมุนเขาวางอยู่ คนกลับเมื่อแตกแซวสะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สถานที่ มื่อนี้น่าจะเพียงพอครับมื่อนี้ กว้างขวางสะดวกสบาย เนาะนี่ อุ้ยแดดร้อนครับแท้อันนี้ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ครับนี่เป็น พื้นที่ของหมอลำเฮาทั้งหลังนี่ครับนี่ โอ้ยรถขั้วกับมาหอดแล้ว บ่ไกลพี่น้องเดินทางระยะทางแปดสิบโลถือว่า คักเลยครับ มากหลายเลยนะนี่ หมอลำระยะทางไม่เกินร้อยโลนี่พอดีเลยครับนี่ นี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่นี่ครับ สถานที่ข่อยคักคัก พอดีพอดีเลย ป้าขอมาเห็นผู้สาว สวัสดีครับผู้สาว ป้าคือได้รีสอร์ทนอนดีเลยลูก
สบายค่ะ
น้องเอมี่เป็นไงลูกสบายดีนะทุกวันนี้ เป็นอย่าง
<laughs>
คือสายหัว
สบายดีค่ะสบายดี
กินข้าวนะลูกเด้อ เพิ่มน้ำหนักขึ้นอีกนะสัก สามโลนะ กระเพาะมันสิบ่มีอะไรตอนนี้
นี่คือ
โอ๊ตเอาลูกไก่สิปิดฤดูกาลแล้วถือว่าเก่งมากเลย เดี๋ยวจะมอบโล่ให้
โลยัง
โล่ยังก็สิมอบให้ในใจนี่นะโล่ยัง
โลนอนค่ะโลนอน
ไปมารับมานอนไปหานอน นี่ครับพี่น้องตอนนี้อากาศดีดีครับเย็นสบาย <laughs> แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยครับนี่ รถด่วนบขสกลับมาแล้วครับรถปั่นไฟกลับมาแล้วบัดนี้ นี่ครับรถทัวร์กลับมาแล้ว เจ้าภาพก็เตรียมเขาไว้แล้วครับสามเหล่า <laughs> โอ้เขาก็จอดที่นี่ก็ได้ตัวสนี่ นี่ เป็นวางจอด วี ไอ พี ตัวนี้แสดงว่าจอดได้ตัวเนี่ย เออพอดีเลย รถ รถที่รถมาลงมาล่ำก็มาจอดนี่ก็ได้ตัวเนี่ย โอเคโอเคเลยนี่ครับพี่น้อง โทษนะครับอันนี้เป็นบุญประจำปีบ้านเฮาบ่ครับ
แม่นครับ
บุญพระเวทบ่
เดือนคุณเวทเดือนสี่ครับ
อืมปกติมันจัดในวัดถึงบ่
อ่าปกติจัดในวัดครับ
สถานที่ไม่ได้
สถานที่มันแคบ
อ
ครับก็เลยมาที่โรงเรียนครับ
ื ม อัน คืนนี้บัตรราคาเท่าไหร่ครับบอกผมเนี่ย
คืนนี้บัตรราคาร้อยยี่สิบนะครับที่ครับรอยเศร้าเจอกันที่สนามโรงเรียนนะครับแต่ว่าพื้นที่จอดก็ส่วนหนึ่งในวัด
ร้อยเศร้า ครับผม
อ่าส่วนหนึ่งในชุมชนแล้วก็ทางทางเข้ามานี่มีพื้นที่จอดรวมืทั้งในพื้นที่โรงเรียนก็ก็มีพื้นที่รับรองอยู่ครับ
อ ม ครับผม อันร้อยเศร้านี่มีสิ่งโศกสิ่งหยังบ่
ร้อยเศร้านี่ มีบ่มีครับมีแต่มีแต่ข้างข้างในทางหน้าเพิ่นครับ
โอ
ครั้บ
บัตรเป็นเป็นว่าไงบัตรการกุศลเนาะ
ครับบัตรการกุศลครับ
เงินเขาวัดเขาว่าอืม
แม่นแม่นครับ เพิ่นก็หาเงิน
แสดงมาแม่นครับอ่ะ
เข้าโรงเรียนกับไอ้เข้าวัดนำกันครับเป็นการกุศลครับ
เออ แต่เป็นบุญของชาวบ้านเขาเนี่ยผมประจำปีทุกปีนะครับ
แม่นครับเป็นบุญประจำปีทุกปีครับ
อื ม ปีนี้พิเศษในสาวน้อย
ครับผม
โทษนะครับผมถามจองตั้งแต่ตอนไหนครับนี่
อันนี้จองตั้งแต่วันที่สิบสามมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีที่แล้วที่บ้านเป็ดครับ
ปี โอ้ปีกายเนี่ย โอ้บ้านเป็ดนะบ่
ครับจองไว้ที่มือบ้านเป็ด
เอาเธอเจ้าเนี่ยบ่ไปเส้นไปหยังเนี่ยบ่
แม่นครับ
โอ้ ปีกายนี่เนาะ
ครับจองไว้ที่ปีที่แล้ว
อืมถ้าบ่จองข้ามปีก็บ่แม่นบ่ได้เนาะอื
ครับ ครับ จองไว้ตั้งแต่พุ่นละครับ
ม อื มอยู่บ้านเป็ดเขาจื้อได้แล้วเขาจื้อได้แล้วผมจื้อได้แล้วครับอืมพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องโซนโซนเฮาบ้านเท่าใดนะครับใกล้เฮาแน่ๆโซนบริเวณนี้
อ่า โซนนี้ครับกับพี่น้องบ้านใกล้ๆเนาะอำเภอตาลสุม
เออ เออ ตาลสุมเนาะ
อ่าอำเภอตาลสุมอำเภอศรีเมืองใหม่
โอ้สีมังไม้ครับผม
ตะการ อ่าเราเสือโกกครับม่วงสามสิบ
อืม โอ้
อ่าเขตทางนี้ยังไกลอยู่ก็คือวาริน
โอ้บาดินเท่าเนี่ย
อ่าสว่างวีระวงศ์
โอ้โห
ครับแล้วก็เขตอำเภอเมืองไกลๆครับอำเภอจากอำเภอเมืองมายี่สิบห้ากิโล
แสดงว่าโรงเรียนบางเฮาเล่นพวกนี้เป็นมันสว่าเป็นศูนย์กลางนะเนี่ย
ศูนย์กลางศูนย์กลาง
พี่น้องมาได้ครับเพราะว่าสาวน้อยบ่ค่อยได้มาอุบลง่ายๆเด้
ครับโซนนี้ถ้านับจากอุบลออกมาแล้วก็พื้นที่ที่ผมพูดไปห้าอำเภอหกอำเภอนี้ประมาณไม่เกินสามสิบโล
อืม ครับ โอ้โอ้ยบ่ต้องห่วงใส่
อ่ายี่สิบห้าถึงสามสิบ
เอฟ ซี ซะหน่อยชิวๆ
อ่าประมาณนี้ครับครับ
เนาะ อันสนามเฮารับได้ประมาณไหนครับนี่ ห้าพัน ได้แล้วบ่รุด
น่าจะเกิน หกพัน เพราะว่าเราคำนวณจากที่ว่าการอำเภอที่เราจัดมาครับเราจัดแล้วทีละ
เนาะห้าหก โอ้
สองพัน สองพัน อันนี้เราคิดคำนวณเข้าไปสี่เท่า
โอ้
มันก็จะได้หก หกพัน
คิดไว้คำนวณไว้ละสี่เท่า
คำนวณไปแล้วเพราะว่าเราจัดงานจากอำเภอมาแล้ว
จังไดมื้อนี้ก็คิดว่าอัญญะแท้
ครับ
อืมเอาขอให้ทางเจ้าภาพทางหยังมันหมานนะครับเด้อ
ขอบคุณครับเรียนเชิญทุกท่านครับเรียนเชิญครับครับผม
ขอให้มันหมานกว่าแม่นเรียนเชิญเพิ่นนะครับเรียนเชิญเพิ่นมาบัดนี้ขอให้คือบอสโจเพิ่นว่าอัญญะ
อาญา
มันจังสิได้พ้อกันอีก
อ่าครับครับ
บ่แน่เนาะถ้ามันนั่นก็น่าอาจสิได้คุยกับเพิ่นอีกเนาะ
ครับคืออาแมนคือถ้าเราตามเป้าเราเราจะตัดสินใจหกทุ่มนี้เลยอันนี้คือคุยกันแล้ว
ครับ เอ อ เจ้าได้หาบอสแท้ละ
ครับครับ
เจ้าได้ย่างหาบอสหาซอแท้ละ
ขอบคุณบอสโจขอบคุณทีมงานอุ๋งอิงครับขอบคุณทุกท่าน
ครับผม ขอบคุณท่านเจ้าภาพครับ
ครับผมครับ
พักผ่อนนี้นะครับแหล่ไปเลยนะ
หลายงานหลายงานนี่ไปบุญเจ้ากันจะกลับมาเตรียมงานด้วยความ
ครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ภาคภูมิใจและความเต็มใจต้อนรับพี่น้องครับผืม
อ มฟ้าพี่น้องเพิ่นคำนวณมาเด้อพี่น้อง
เออคำนวณไปแล้ว
สี่เท่าจ้ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมตอนนี้
บอกมันนี่บ่ต้องห่วง
อ่า
คำพูดได้ขากันตีกันคือมึงใจคำมารับแน่นอนแม่นบ่
ครับเตรียม ประมาณนั้นครับ
บ่มีบ่มีรถยนต์
สองร้อยเจ็ดสิบท่านสิบสิบนายเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนายที่เตรียมไว้ดูแลพี่น้อง
มา โอ้ บ่มีไดบ่มีมันบ่บ่มีมันบ่
ไม่ไม่มีไม่มีไม่ตอนนั้นตัดสินใจคุยกันแล้วบ่มี
อืม เอออืมอืมบ่มีเนาะ
บ่พันว่าร้านข่อย
เนาะอ่ะ
อ้าวโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นเมาเลยครับพี่น้องนี่เพิ่นคำนวณมาแล้วอ่านี่ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการให้ข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นยังไงพี่น้องดอนมะแดงเฮาเพิ่นคำนวณไว้จากที่เพิ่นจัดหลายๆงานแล้วว่ามื้อนี้สาวน้อยจังไดก็ต้องอัญญะมาซะเอ้ยขอบคุณท่านเจ้าภาพให้ข้อมูลครับโบกบอกรถไปนะครับว่าเขาทางไหนนะครับโบกบอกคนนี้นะครับท่านโบกรถเปิดที่จริงว่าเปิดบ้างนี่ก็ได้นะครับเนี่ยผมว่าแกเสือกฟางบ้างนี่ก็ได้ครับจังล็อกนึงก็ได้ตัวเออแกออกให้พวกผมล็อกเดียวกับพ่อนะครับแกไปล็อกเดียวนะนี่ครับพี่น้องเอ้าจังไดก็คลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้องแกให้ผมไว้ก็ได้ครับล็อกเดียวนะครับเนาะ นี่พี่น้อง เอ้าเป็นได้กับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้พี่น้องคลิปหน้าจะพอไหมครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ได้พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจทีมงานสาวหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้เจอกันที่ดอนมดแดงพี่น้องเนาะ โรงเรียนบ้านกระบูนอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทผู้ใด สะดวกมากกับมาพี่น้องตามที่เพิ่นให้ข้อมูลแหละอย่าลืมพี่น้องวันที่สองถึงสิบพี่น้อง เหมามาเหมามากำลำเพลินออนไลน์กลุ่มปิดบัตรราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทให้พี่น้องซอยกันสนับสนุนพี่น้องเนาะ ให้กันสตอรี่พ่อลูก อี พี สองพี่น้องเนาะจังไดกะ อย่าลืมขอบกลุ่มมันจะบ่แย่กันพี่น้องแล้วกับวันที่สามสิบกับเตรียมตัวแช่เตรียมกดไลค์กดแชร์เพลงอีหลาหน่อยนะพี่น้องเนาะเอา ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ฝากไว้สนิไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ